ครับ ผมออกสนามที่อำเภอมุกดาหารนะครับ อยู่ที่ อำเภอดอนตาล อำเภอดอนตาลขึ้นตรงกับ อำเภอ จังหวัดนครพนม นะครับมันมีอำเภอมุกดาหารอำเภอดอนตาลซึ่งผมมาอยู่ที่นั่น อยู่ฐานชุดปฏิบัติการเขาเรียกว่าชค31นั่นก็คือชุดปฏิบัติการที่31นะครับหน้าที่ของพวกผมก็คือเฝ้าอยู่ในฐาน นะครับออกไปที่แรกเราก็ต้องหาความชำนาญไปในพื้นที่ นะครับผู้หมวดผู้กองผู้จ่านะครับก็พาพวกเราไปนะครับไปซ้อมยิงยิงขึ้นภูเขา นะครับผมเพื่อให้ความคุ้นเคย นะครับฝึกภาคสนามก็ไปมีความคุ้นเคยกับสถานภาพพื้นที่เพื่อไม่ให้เราตื่นเต้นในห่วงที่ออกนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับก็มีการระวังนั่นก็ คือไปทำลายข่มขวัญพวกนี่แหละผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นี่แหละว่าทหารมา ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย นะครับ อยากจะขอเล่าเรื่องตอนหนึ่งที่พวกผมไปเจอ <coughs> ช่วงที่อยู่ที่นั่นนะครับครั้งแรกเลย นะซึ่งเพื่อนอยู่ที่สกลนครเป็นทหารเกณฑ์ด้วยกัน โอ้น่าสงสารนะครับ เขานะครับตอนเย็นเนี่ยพวกเราเตะตะกร้อด้วยกันอยู่ แล้วก็เพื่อนก็พูดด้วย พูดหยอกล้อกันเลยแหละโอ้ยรองเท้ามึงสวย แต่ถ้ามึงไปเที่ยวนี้ ถ้ามึงเป็นอะไรไปรองเท้ามึงกูจองนะโอ้ยตายเลย เอา ไปตอนนั้นนะครับเพื่อนที่อยู่ของร้อยได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติหน้าที่ขึ้น ภูล้อมอยู่ที่อำเภอ ดอนตาลครับตอนนั้นภูล้อม หมายถึงว่าภูล้อมนี่เป็นสถานที่ที่คอมมิวนิสต์เนี่ยอยู่เยอะมาก นะครับเคยเข้าไปหลายครั้งไม่รู้ว่ากี่ปีกี่นั้นแล้วนะครับ ตีไม่เคยแตกเพราะว่าฐานตรงนั้นนี่มัน เต็มไปด้วยทั้งถ้ำทั้งอะไรภูเขาป่าภูเขา หนาทึบมากนะครับคอมมิวนิสต์เยอะมาก นะครับนั่นก็คือคอมมิวนิสต์ก็อยู่ที่นั่นแหละครับบ้านบากนาเสเมงอะไรนี่คือคนชาวบ้านนะครับเป็นคอมมิวนิสต์ นะทหารจะขึ้นไปเนี่ยเขารู้แล้วโดนซุ่มยิงแล้วครับผม เพราะว่านะครับชาวบ้านเนี่ยไปเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ที่นั่นแล้วเขาก็ไปไร่ไปนา พอ ทหารนะครับ ขึ้นไปหรือเขาเห็นเขาก็แจ้งแล้วครับแจ้งแล้วจริงๆแล้วทหารนี่พยายามนะครับ แบบจะปกปิดความลับ เนาะไปก็ไปกลางคืนนะเดินทางกลางคืนแต่ก็ไม่รอดสายตาเขา ในที่สุดเพื่อนนะครับที่อยู่สกลนครขึ้นไปที่ ภูล้อม ครับ ปรากฏว่าปะทะกันอย่างหนักเลย ครับมีการสูญเสีย นะครับหลายหลายกองร้อยหลายกองพันครับเข้าไปที่นั่นไปโจมไปตีฐานคอมมิวนิสต์อยู่ที่นั่นนะครับ ช่วงที่ ทหารราบนี่เข้าตีเพราะว่าทหารนี่เขาจะตีใกล้ๆสว่างคือตี ยิงเข้าไปถล่มให้หนักเลยนะครับแล้วก็ตีแบบแตกหักแล้วก็เข้ายึดพื้นที่ให้มันสว่างนะครับตีค่อนสว่างนะครับตี 3ตี 4นี่เข้ายิงเข้าถล่มเลยครับผม พอตีแล้วก็เข้ายึดพื้นที่ให้มันสว่างนะครับเคลียร์พื้นที่นะ ในห่วงที่เพื่อนนะครับถูกยิงอยู่ ในขณะนั้นนะครับก็พวกผมซึ่งอยู่ปืนใหญ่เนี่ยปืนคอเนี่ยได้รับคำสั่งนะครับผู้หมวด ผบ.ตอนร้อยคอบอกว่าเตรียม พอรถมันเตรียมอยู่แล้วพวกผมอยู่ในสนามตลอดอยู่แล้วนะครับ ขน ลูกปืนนะครับลูกปืนคอนะครับกระสุนบรรจุอะไรเต็มเลยขึ้นรถไปเลย เอากูไปไหนเนาะทีนี้ นะครับ ไปที่บ้านนาศรีนวลครับนั่นคือเหตุการณ์แรกที่ผมออกไปเป็นทหารเกณฑ์ออกไป เจอสถานการณ์จริงนะครับ บ้านนาศรีนวลตรงนั้นมันจะห่างจากภูล้อมอยู่ประมาณสัก 4-5 กิโล นะครับ <coughs> 4-5 กิโลนี่แหละ เมื่อไปปุ๊บ การตั้งปืนเนี่ยต้องให้รวดเร็วนะครับตอนฝึกอยู่เนี่ยแค่ ไม่กี่นาทีนะครับ 4-5 นาทีต้องเสร็จ อันนี้รวมทั้งเอาลงรถลงอะไรนะครับจัดเตรียมอะไรเนี่ยก็ประมาณอยู่เกือบ20 นาทีครับพวกเราทำกันอยู่ที่นั่นในที่สุดนะครับเขาร้องขอมานะครับ บอกว่าให้ยิงไปสนับสนุน เนาะขึ้นไปที่ภูล้อมเลย ผมก็บรรจุนะครับกระสุนแล้วก็ตามอัตราส่วนนะครับแผ่นบรรจุนะครับ แผ่นบรรจุเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับมีเล็กนิดเดียวก็ประสิทธิภาพมันสูงมากนะครับ คือตั้งแผนที่ตั้งเข็มทิศตั้งปักหลัก ตั้งหลักนะครับเล็งไป มุมเท่านี้นะครับเราจะตั้งหลักเล็งเท่าไหร่นะครับหลักเล็งสองหลักต้องให้ตรงกันเป๊ะเลยนะครับให้ตรงกันเป๊ะเลย นะครับ พวกเราก็ฝึกมาเรียบร้อยนะครับเป็น พวกปักหลักเล็งก็ ซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาเนี่ยก็ใช้มือภาษามือนะครับในสุดตั้งยิงได้ภายใน20 นาที ใส่เข้าไปเลยทึ่ง ยิงแต่ละครั้งนะครับตั้งหลักแต่ละครั้งนี่ยิงได้ประมาณ 2-3 ลูกเพราะว่าปืนมันจะสาย มันจะผิดนะครับตายแต่ละทีนี่มิลหนึ่งถ้าไปตกไกลๆนี่ 5-6 กิโลมันจะไปโน่นแหละ 10-20 เมตรนะครับ ก็ตั้งใหม่ยิงใหม่ขอสนับสนุนใหม่ทางโน้นก็ขอมาเพราะว่าถล่มอย่างหนักตอนนั้นเนี่ย ทางวิทยุผมได้ยินเนี่ยพลวิทยุนะครับพอจ่าเป็นพลวิทยุตอนนั้นเนี่ย บอกให้ลูกน้องนี่เร่งมือเลยเพราะว่าเข้าโจมตี เข้าไปโจมตีฐานบ้านคูล้อมนะครับ จนสว่างครับจนสว่างยิงจนลูก ลำกล้องลูกปืนนี่จนร้อนครับผมจนจะพักฐานนี่ยุบลงเลย คึม คึม ครับหย่อนลูกปืนลงไปเนี่ยเราจะร้องถ้าไม่ร้องเนี่ยหูแตกเลยครับแก้วหูแตกเลย บอกว่ายิงไปแล้วร้องแรงๆนะครับก้มลง ยิงไปแล้วพึ่มพวกที่รอบรรจุใหม่ก็รอพวกนะครับระยะมันเท่านี้ต้องบรรจุทวนบรรจุเท่านี้นะครับรอ หย่อนลงไปแล้วครับห่างกันประมาณสักนาที2 นาทีต้องหย่อนลงไปแล้วเพราะว่าทางโน้นโดนหนักเลย ถ้ายิ่งถูกเป้าหมายนี่เขายิ่งจะบอกว่าเอา ที่หมายเดิมที่หมายเดิมเข้าไป โอ้โหตื่นเต้นมากครับตอนนั้นครับ ในที่สุด นะครับ มันสว่างแล้วเขาสั่งให้หยุดยิง ปรากฏว่านะครับได้ทราบข่าวว่าพวกเราสูญเสียไป3 คน หนึ่งในนั้นนะครับเป็นบุคคลซึ่งพวกเราเคยพูดเล่นกันว่า รองเท้ามึงกูจองนะตายครับเพื่อนที่อยู่สกลนคร โอ้เสียใจมากเลย พูดแล้วก็ยังนะครับ สงสารเพื่อนซึ่งเป็นทหารเกณฑ์ด้วยกัน มาสูญเสียชีวิต นะครับอยู่ที่สนาม เขาบอกว่า ตาย ในสนามรบ เป็นศพของทหารอย่างมีเกียรติ มันใช่ครับมันใช่ แต่พ่อแม่ล่ะครับ ญาติพี่น้องล่ะครับที่สูญเสียลูกของตัวเองพี่น้องของตัวเองญาติตัวเอง ย่อมเสียใจอยู่แล้วนะครับพวกผมนี่ ตอนนั้นนี่มัน เพื่อนนะที่เตะตะกร้อด้วยกันเนี่ยมันสะอึกสะอื้นไปหมดเลย น้ำตาของนะครับ ชายชาติทหาร ซึ่งเพื่อนนะครับถูกลำเลียงมาด้วยห่อเอามาลงไว้ นะครับ ถูกยิงครับถูกยิง ตายในสนาม นะอีก2 ศพนั้นพวกผมไม่รู้ว่า มาจากหน่วยไหนแต่ที่รู้จักนั่นก็คือพวกเราเคยกินเคยเล่นด้วยกัน นะครับ เพื่อนก็มาตายจากครับนี่คือ ช่วงที่ผมออกสนามตอนนั้นครั้งแรกในชีวิตของพวกผมที่เข้าไปเจอแล้วเจอ นะครับว่า นี่คือสนามรบมันไม่ใช่มาที่เรามาเที่ยวมาเล่นเนาะ ครับโอเคตอนต่อไปนะครับผมจะพูดในเรื่อง ที่อำเภอดอนตาลนั่นก็คือถูกถล่มอย่างหนัก เมียตำรวจซึ่งอยู่ในบ้านพักตาย1 คนครับผมโอเคตอนต่อไปครับ